กว่าครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ ที่ชื่อของ Gold Wing ได้กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ทัวริง และในปี 2025 ที่กำลังจะมาถึงนี้ ก็คือวาระสำคัญครับ ที่เราจะมาฉลองครบรอบ 50 ปีของตำนานบทนี้กัน นี่แหละครับ ตราสัญลักษณ์ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่แค่โลโก้สวยๆ นะครับ แต่มันคือตัวแทนของ 50 ปีแห่งนวัตกรรม คือจิตวิญญาณของชุมชนนักเดินทาง และคือบทสรุปของเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ที่เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1975 เลยทีเดียว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันครับ เราจะย้อนรอยการเดินทางตลอด 50 ปีของ Gold Wing ผ่าน 6 บทที่สำคัญที่สุด ตั้งแต่จุดเริ่มต้น จนถึงวันที่กลายเป็นราชาบนท้องถนนอย่างทุกวันนี้ เอาละครับ เรามาย้อนเวลากลับไปในช่วงต้นยุค 70 กัน ในยุคนั้น Honda มีภารกิจที่ท้าทายมาก พวกเขาไม่ได้แค่อยากจะสร้างมอเตอร์ไซค์คันใหม่นะครับ แต่เป้าหมายคือการสร้างสุดยอดมอเตอร์ไซค์เท่าที่โลกเคยมีมาเลย แต่เชื่อไหมครับว่า Gold Wing คันแรกหรือเจ้า GL 1000 ที่เราเห็นอยู่นี่ ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นรถทัวริงเลยนะครับ ตอนที่มันเปิดตัวครั้งแรกในปี 1974 เนี่ย มันคือรถ standard สมรรถนะสูง ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากๆในยุคนั้น อย่างเครื่องยนต์4สูบนอน ระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งถือเป็นอะไรที่ปฏิวัติวงการสุดๆ คำพูดนี้จากนิตยสาร Two Wheels บอกอะไรเราได้เยอะเลยนะคะ คือการมาถึงของ Gold Wing เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ แต่มันคือการสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ ที่ทำให้วงการมอเตอร์ไซค์ทั้งวงการต้องหันมามองเลยทีเดียวครับ และจุดเปลี่ยนที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ โชคชะตาของ Gold Wing ไม่ได้ถูกกำหนดโดย Honda ครับ แต่ถูกกำหนดโดยลูกค้านี่แหละ นักบิดในอเมริกาเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในรถคันนี้ พวกเขาเริ่มเอาแฟริงเอากระเป๋ามาติด ดัดแปลงจนมันกลายเป็นรถที่พร้อมจะเดินทางข้ามประเทศ พูดง่ายๆก็คือพวกเขาได้สร้างรถทัวริงประเภทใหม่ขึ้นมาด้วยมือของตัวเองเลย พอ Honda เห็นแบบนั้น โอ้โห พวกเขาไม่รอช้าเลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคที่ Gold Wing ได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง และเริ่มเดินบนเส้นทางของการเป็นสุดยอดรถทัวริงอย่างเต็มตัว การเปลี่ยนแปลงเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการกับ GL 1100 Interstate ในปี 1980 ครับ คันนี้มาพร้อมแฟริ่งกับกระเป๋าที่ติดตั้งมาจากโรงงานเลย แล้วก็ถูกยกระดับความหรูหราขึ้นไปอีกขั้นกับรุ่น Aspencade ที่มีทั้งเครื่องเสียงระดับพรีเมียม แล้วก็มีวิทยุ CB ด้วย ลองนึกภาพตามนะครับ ขี่รถข้ามรัฐแบบมีเพลงฟังในยุคนั้นเนี่ย มันคือการปฏิวัติความสบายอย่างแท้จริงเลย และแล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ นั่นคือการมาถึงของเครื่องยนต์ 6 สูบ ในรุ่น GL GL1500 นี่คือการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ ที่มอบทั้งความนุ่มนวลที่เหนือชั้น และพละกำลังมหาศาล จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของ Gold Wing มาจนถึงทุกวันนี้ เห็นไหมครับ ในช่วงเวลาแค่ไม่ถึง 10 ปีเท่านั้นเอง Gold Wing ได้วิวัฒนาการตัวเองอย่างรวดเร็ว จากรถ standard สมรรถนะสูง กลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการรถทัวริงที่ใครๆก็ต้องยอมรับ เวลาผ่านไป เราเข้าสู่ยุคสหัสวรรษใหม่ และ Gold Wing ก็กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งครับ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การกลับมาธรรมดา แต่เป็นการพลิกโฉมครั้งใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ การเปิดตัวของ GL 1800 ในปี 2001 เนี่ย สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยครับ เพราะมันคือการผสมผสานความสบายในการเดินทางไกล เข้ากับสมรรถนะที่เฉียบคม คือมันกลายเป็นรถทัวริงที่สามารถเร่งความเร็วและเข้าโค้งได้ดีอย่างกับรถสปอร์ตเลยทีเดียว เป็นอะไรที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนครับ แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย และเป็นอะไรที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ ก็คือเรื่องความปลอดภัยครับ ในปี 2006 Gold Wing กลายเป็นมอเตอร์ไซคันแรกของโลก ที่มีการติดตั้งถุงลมนิรภัยมาจากโรงงาน ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่ช่วยชีวิตผู้ขับขี่มาแล้วนับไม่ถ้วน และเป็นข้อพิสูจน์ถึงความเป็นผู้นำของ Honda ครับ แล้วก็มาถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อีกครั้งในปี 2018 ครับ Gold Wing ถูกออกแบบใหม่หมดจดทั้งคัน ให้เบาลง กระทัดรัดขึ้น มีความสปอร์ตมากขึ้น เพื่อดึงดูดนักบิดรุ่นใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงรักษา DNA ของการเป็นสุดยอดรถทัวริงเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน แต่เรื่องราวของ Gold Wing เนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของเครื่องยนต์หรือเทคโนโลยีนะครับ หัวใจที่แท้จริงของมันคือคนที่ขับมัน เพราะมอเตอร์ไซคันนี้ได้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการเดินทาง นั่นก็คือการสร้างครอบครัวนักบิดระดับโลกขึ้นมาครับ ศูนย์กลางของครอบครัวนี้ก็คือ GWRA หรือ Goldwing Road Riders Association ที่น่าทึ่งคือมันเริ่มต้นจากกลุ่มคนเล็กๆ แค่ 10 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับ แต่ด้วยความรักในสิ่งเดียวกัน มันได้เติบโตจนกลายเป็นองค์กรระดับโลก ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความผูกพันที่เหนียวแน่นมาก 60,000 กว่าคน ลองนึกดูสิครับ คน 60,000 คนที่กระจายตัวอยู่ใน 52 ประเทศทั่วโลก แต่ทุกคนเชื่อมโยงถึงกันได้ด้วยความรักที่มีต่อมอเตอร์ไซค์โกวิงเหมือนกัน เป็นอะไรที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ และเรื่องราวทั้งหมดนั้นก็ได้นำเรามาสู่ปัจจุบันครับ สู่การเฉลิมฉลองการเดินทางครบรอบ 50 ปีที่ยิ่งใหญ่ ด้วยโมเดลพิเศษที่ให้เกียรติแก่อดีต และในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะมุ่งหน้าสู่อนาคต และนี่ครับโฉมหน้าของรุ่นพิเศษฉลอง 50 ปี มาในสีแดง Bordeaux Red Metallic โอ้โห สวยมากจริง ๆ ครับ เป็นสีแดงที่ดูหรูหราลุ่มลึก และแน่นอนว่ามาพร้อมกับตราสัญลักษณ์ 50 ปีที่ออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เขายังมีอีก 2 สีพิเศษด้วย อย่างสีทอง Eternal Gold ที่สื่อถึงวาระ Golden Anniversary ได้อย่างสมบูรณ์แบบ กับอีกสีคือสีดำ Matte Black ที่ให้ลุคดุดันทันสมัย เรียกได้ว่ามีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปให้เลือกเลยครับ และแน่นอนครับว่าเรื่องเทคโนโลยี Gold Wing ก็ไม่เคยตกยุค ในรุ่นปี 2025 นี้ ได้เพิ่มการเชื่อมต่อแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เข้ามาแล้ว เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในการเดินทางของผู้ขับขี่ เอาล่ะครับ เดินทางกันมา 50 ปีเต็ม แล้ว Gold Wing ได้ทิ้งมรดกอะไรไว้เบื้องหลังให้กับวงการมอเตอร์ไซค์บ้าง เรามาดูกันครับ ผมว่าตารางนี้มันบอกเล่าเรื่องราวได้ดีที่สุดเลยครับ ลองดูความแตกต่างสิครับ จากเครื่องยนต์ 999 ซีซี กลายมาเป็น 1,832 ซีซี จากเฟรมเหล็กธรรมดา กลายมาเป็นเฟรมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ทุกตัวเลขมันคือบทพิสูจน์ของวิวัฒนาการที่ไม่เคยหยุดนิ่ง และการเติบโตอย่างก้าวกระโดดตลอด 5 ทศวรรษที่ผ่านมา ตลอด 50 ปีที่ผ่านมา Gold Wing ได้สร้างและกำหนดนิยามของการเดินทางบนถนนที่ไร้ขีดจำกัดขึ้นมา คำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วบนเส้นทางข้างหน้า ณ เส้นขอบฟ้าถัดไป อะไรที่กำลังรอเราอยู่